เตรียมตัวไปตกปลาใหญ่ แนวกันคืนนะผม อาวุธคู่กายพวกเขา อ่าครับตอนนี้ลงมาตกอยู่หน้าหาดแล้วนะครับนี่บรรยากาศนะครับ มีคนตกปลาใหญ่อยู่ตรงนู้นนะ น้ำใสน้ำค่อนข้างใสครับวันนี้ โดนโดน
ได้แล้วเหรอ
ถ่ายคลิปให้หน่อย อุ้ยใสโคตรใหญ่ แอนแอน
อ้าวได้แล้วว้าว โอ้ย
โอ้ยโทษครับ ใสบอสครับตัวนี้
โอ้
โอ้ใหญ่มาก แอนแอน
พี่แอนได้แล้ว
ถ่ายรูปให้หน่อยภาพนิ่งให้หน่อย
โอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ย เอาใกล้ๆหมึกเอาใกล้ๆหมึก
เอาแค่หมึกเหรอ
อืม
โอ้โห
พอพอพอเดี๋ยวตาย หน้าเลยครับนะ โอ้ โห
โอ้ย นี่แหละสุดยอดว่ะ
นี่ครับโอ้โหไอกาเล่นแล้วตัวใหญ่สองตัวเลย
ก่อนละ นี่ว่าไอ้ค่ะ
นี่ครับ ขอภาพนิ่งหน่อยครับ
ยัง
ขอภาพนิ่งหน่อย
มีไอ้ไก่ป่ะ
มี
มีอะไรสลับไหม
มี
นิ่งมาก
ขอบพระคุณครับ
แน่นอนเลย ยอดอ่ะ
เอ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
มึงก็ไม่ดึงสายออก
ดื้อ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  โอ้ เน้นๆครับไซส์เดียวกันเลย อันนี้นะครับเป็นการหุงข้าวแบบเทพๆนะครับเป็นการหุงข้าวเอ่อด้วยฟืนแต่ไม่ใช่แบบว่าหุงให้สุกแล้วก็รินน้ำออกนะอันนี้หุงเหมือนหม้อหุงข้าวเลยอันนี้อันไหนลองอธิบายมาหน่อยว่าวิธีทำทำยังไง
เราก็ใส่น้ำเหมือนที่เราหุงข้าวไฟฟ้าแล้วก็น้ำก็
หนึ่งข้อ
ใช่ประมาณนั้นแหละ
แล้วข้อของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันเนี่ย
เออ ใส่ไปเถอะ
<laughs>
ใส่ไป
ปิดฝา งับ
พอเดือดก็คนหน่อยไม่ให้มันติด ไม่ให้มันติดตูดหม้อนะคะ แล้วก็น้ำก็จะค่อยๆยุบไปเรื่อยๆรอก็ประมาณสามสิบนาที
รอกี่นาที อ่าไป อันนี้ผ่านมากี่นาทีแล้วครับ
อันนี้ตะกี้ประมาณเอ่อสิบนาทีป่ะแต่จริงๆไม่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอกเห็นไหม
สิบนาที
ข้าวก็กำลังจะสุกแล้วเดี๋ยวเราก็ให้มันละอุ
โอ้น้ำหายไปหมดแล้วนะตอนนี้
ใช่ถ้าเกิดว่านี้เราสามารถพรมน้ำได้พรมน้ำถ้าสมมติว่ามันน้ำมันน้อยไปอ่ะ อ่าให้มันละอุ
เฝ้าเสร็จอันนี้เมนูต่อไปเป็นอะไรครับ
หุงข้าวไม่ใช่กินข้าว
เออหุงข้าวเสร็จเมนูต่อไปเป็นอะไรครับ
เอ่อ กะหล่ำผัดไข่
ปลาลำผัดไข่
ใช่จ้า
อธิบายวิธีทำแบบสั้นๆมาหน่อยเลย
เออใส่ไข่
ครับขอบคุณครับ
ใส่ผัก
นะครับเมนูสุดท้ายส้มตำ ส้มตำมะละกอส้มตำครับผม
ทำไมทำไมว่าส้มตำอ่ะไม่ไม่ใช่มะละกอตำอ่ะ
อันนี้อะไรนะผัดกะหล่ำปีใส่ไข่แล้วก็ ลาบหมูครับ ไปครับกินข้าวกันก่อนเราค่อยไปตกหมึกกันใหม่ ไปกินข้าวกินปลาแล้วมั้ง ไปกินข้าวกินปลาแล้วมั้ง
นี่นะฮะ
อันนี้ก็ เอ่อสองตัวนะครับกุสลาดให้ดูกันชัดๆเลยดีกว่ากุสลาดจะได้เห็นว่าเป็นลายเป็นยังไง
อืม
กุสลาดเกาะก็จะตัวเขียวๆประมาณนี้นะครับถ้าอยู่กลางทะเลก็จะสีส้มตัวเขียวๆนี่ก็จะเหม็นหินนิดนึง เหม็นหิน
เหม็นหื่นปะวะ
<laughs> มัน
อันนี้อันนี้เบิร์นนะ
ครับ
เหมือนหิน
โอเคเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จเลยโอ้ยนี่ครับเดี๋ยวจัดขึ้นจานสวยๆเลยนะกับกะหล่ำปีเข้ากันตรงไหนครับเนี่ย ตามมีตามเกิดครับ
เข้าเลย
นี่
มันเก่งเนาะมันเข้าห้องน้ำเป็นด้วย
ว้าว ว้าว ปลาเก๋ากุสลาดครับผม นี่
ไม่ถนัดละอย่างเงี้ยจริงๆบอกเลย
จัดจานให้เสร็จ นี่ครับเนื้อแน่นๆขาวๆอวบๆนี่ครับดูเชฟระดับมิชลินสตาร์นะครับ
อืมมีดไม่ตรงปกเลยนะมันก็เลยต้องเป็นประเภทแบบนี้
เดี๋ยวจะ
ประตูเนี่ย
พาไปกินซาซิมิหมึกสดๆนะครับตอนนี้แช่ไว้ในทะเลนะครับเดี๋ยวพาไปดูกัน
ขึ้นมาข้างบนแล้วก็
โอ้ โหนี่ครับ หมึก size boss size boss เทียบสดๆบนเกาะเลย
โอ้โห อืม
โอ้ย ทิ้งหนังๆหน่อย น้อยอยู่ใส่ปะ บางอ่ะ
ไม่มีเห็นแล้วมีใช่ไหม
มีดบางน้อยอ่ะ
ตัวที่สองมาอีกแล้วครับผม อันนี้ตัวแรกนะครับ
พี่แอนเนี่ยคอมเมนต์มีคนเป็น ไม่ต้องเอาอันนั้น่ไปจี้กับไฟข้างบนนะ
นี ซาซิมิปลาหมึกครับ นี่ปลาเก๋ากุสลาดครับวันนี้มีแต่ของดีๆนะของเกาะตกเองกินเองนะครับโดยเชฟแอนครัวกากๆนะครับผม
ไม่ได้อ่ะ
ไอ้ช่วยดึงแสงไปทางโน้นเลย
เออ
นี่ได้ไหม
เอาถังเขียวเอาถังเขียวให้หน่อยสิเดี๋ยวหมึกตาย บอกโจโจ้เอาถังเขียวมาให้หน่อย อันนี้เขาเรียกว่าหมึกนะครับ ขอบพระคุณครับ โอ้ใช้คนพิการเฉย โอ้มีไซส์ครับมีไซส์ตัวนี้ โอ้หมึกครับนะหมึก เคยเห็นหมึกไหมครับนะ ฮิวฮิว จัดไปจัดไป โอ้สองตัวแล้วจ้า เออ ถ้าทำให้น้าหมันไส้ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับวันสุดท้ายก่อนกลับนะครับ น้ำเช้าก็ วันนี้ได้สองแต้มนะครับไปดูกัน โอ้โห ดำเมี่ยมครับดำเมี่ยม น้องก็ทำปลาอยู่นะครับ ใหญ่มาก ก็ ปลาตัวโคตรใหญ่
ทีเด็ดแล้ว บอสบอสบอสเกาะหมู
บอสเกาะหมู
โดนพวกผมไปแล้ว
หลังจากนั้นตกตกไม่ได้เลยเพราะว่า
โดนโดนบอสไปตัวเดียวเงียบเลยหลังจากนั้น
เออ เพราะว่าไอ้นี่เขาเห็นบอสโดนเขาก็หนีกันหมดแล้ว อยากกินเครื่องในวันไหนตัวเนี้ยกระเพาะน่าจะใหญ่จัด
ก็ผ่าเก็บไปเลยปะล่ะ ผ่าล้างเครื่องเครื่องในกับน้ำทะเลไปเลยครับ
มันก็จะดีนะ
แต่แม่งทรายอะดิ ต้องเอาไปทำน้ำไปกิน
ฮะ
ทรายอะดิครับพอไปทำอะไรมันจะกินไม่ได้เอาล้างน้ำจืดแหละเชื่อผม
อ๋อ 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 เออ ไม่ต้อง งั้นไม่ต้อง
อืมไม่นั้นมันจะมีทรายละเอียดเล็กๆเล็กๆครับ แต่ถ้าจะล้างอะมันต้องเดินออกไปล้างไกลๆครับตรงนี้มันเป็นคลื่นไง
วิวครับวิววันนี้ ลากันไปก่อนกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ